กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยทุกท่านทุกคนนะครับหมันๆเฮงๆนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม65นะครับผลการวิเคราะห์นะครับ2ตัวตรงนะครับท่านผู้ชม ผลการวิเคราะห์นะครับ2ตัวตรงนะครับ หลัก10นะครับให้หลัก2หลัก4หลัก8หลัก9หลัก0หลัก3หลัก6หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมให้หลัก7หลัก0หลัก2หลัก3หลัก6หลัก9หลัก1 10หน่วยนะครับท่านผู้ชมให้หลัก4หลัก6หลัก8หลัก0หลัก2แต้ม10หน่วยนะครับให้หลัก4หลัก6หลัก8หลัก1หลัก3หลัก7หลัก9นะครับ สรุปผลการวิเคราะห์นะครับจากสูตร4สูตรไม่มีสูตรใดผิดนะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชม ยาวๆเลยนะครับ01 03 06 07 09 21 22 26 27 29 30 36 40 42 43 47 49 60 61 62 63 67 80 81 83 86 89 90 92นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผลการวิเคราะห์2ตัวตรงนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบตัวไหนจัดเลยนะครับท่านผู้ชมผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ธันวาคม65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม3ตัวให้มา1ชุดนะครับ5 4 8 5 4 8 2ตัวบนนะครับ4 5 4 8 4 5 4 8ข้อมูลล่างนะครับท่านผู้ชม1 3 5 9 1 3 5 9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม65นะครับ หวยรัฐ VIP นะครับหวยรัฐ VIP นะครับงวดวันที่1ธันวาคม65นะครับท่านผู้ชม วิเคราะห์รางวัลที่1นะครับให้หลัก2นะครับท่านผู้ชมเด่น2วิ่ง2ลูด2นะครับชอบ2วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมจับคู่3ตัวนะครับ5 2 2 5 2 3 5 2 4 2ตัวนะครับ2 2 2 3 2 4 2 2 2 3 2 4ข้อมูลล่างนะครับให้หลัก6นะครับท่านผู้ชมชอบ6วันนี้จัดเลยนะครับ6 6 6 7 6 8 6 6 6 7 6 8นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยรัฐ VIP นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยทุกทุกท่านทุกทุกคนเฮงเฮงหมานหมานกราบสวัสดีครับ